สุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ฉันมีความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการที่จะนำเอาเรื่องราวงานวิจัย ของคณะ Operation B นำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้นะครับเดือนสิงหาคมก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้ว เราอยากให้ทุกท่านนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ก็คือการรักษาระดับคุ้มกันให้สมดุลนั้นก็จะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับ จะทำอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ ของคุณสมจิตนี้อันไหนรุนแรงที่สุดนะ
ข้อเข่าเสื่อมค่ะ
ไปเจอยังไงเพราะอะไร
สาเหตุก็คือครั้งแรกเลย
หรือว่าตรวจสุขภาพ
ก็คือเราปวดที่ส้นเท้านะคะ มันเจ็บก่อน
อันนั้นคือน่าจะเป็นรองช้ำ
หาคุณหมอ
อืม
ปวดเข่าด้วยเป็นสองอาการนิ้วล็อกด้วยนะคะทีนี้ก็เลยไปถามหมอว่า
อืม ครับ
เราเป็นตรงเนี้ยส้นเท้าอักเสบเนี่ยเรามีอาการแบบนี้มันคืออาการของอะไร แล้วก็ถามเรื่องข้อเข่าไปด้วย
ครับ
เพราะเราไม่ทราบว่าอยู่ๆก็บวมขึ้นมาแล้วก็ปวดแล้วก็เข่าก็ตึงนะคะ
ข้างเดียวหรือสองข้างฮะ
ข้างเดียวข้างขวาค่ะ
ข้างเดียวนะคะ
เสร็จแล้วก็เลยถามคุณหมอคุณหมอ บอกว่าอ๋อเป็นอาการของข้อ
อืม
แต่เนี้ยก็เลยสันนิษฐานเอาว่าแล้วทีนี้รองช้ำ คุณหมอบอกก็เป็นรองช้ำก็เลยอยาก จะรู้ทุกเรื่องเลยที่ไปใน
คุ้ม จริงๆนะหาคุณหมอทีเดียว
เสร็จแล้ว ก็
เอาสามอาการเลย
ค่ะแล้ว ก็นิ้ว แล้วปวด ตรงโคน
กี่นิ้วกี่นิ้วครับ
คือ โมโป้งค่ะนิ้วโป้งตรง
อ๋อนิ้ว
ค่ะตรงนี้เนี่ยมันเกิด ได้
เวลางอ
เจ็บแต่มันแบบขัดๆอะค่ะ
แต่ตอนยืดไม่ได้
ก็ได้เล็กน้อยค่ะมันเป็นไม่เยอะแต่เป็นตรงโคน นิ้วโป้งอะค่ะ
อ๋อตรงโคนนิ้ว
นี่ปวดนะคะปวดมากๆเพราะว่าเราใช้เมาส์เยอะเป็นคุณครูสอนหนังสือใช่ไหมคะก็
อืม
ขึ้นลงบันไดเนี่ย จากชั้น4ลงมาชั้น1นะคะวันหนึ่งประมาณ8เที่ยว
อืม โอ้โห
เสร็จแล้วนะคะไอ้ช่วงนั้นก็ไม่มีอาการอะไรนะคะมีอาการก๊อบแก๊บก๊อบอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือมันดังก๊อบแก๊บอยู่ในหัวเข่าเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งเกษียณมา61
อืม
ปีปีที่แล้วนะคะปี56เนี่ยอันเหล่านั้นนะมันก็เริ่มบวม ปวด
ครับ
ก็เลยไปหาคุณหมอตรวจนี่แหละค่ะ
อืมอืมรองช้ำนะผมเป็นเล่นกีฬา
ค่ะ
วิ่งเยอะๆก็เป็นใช่ไหมฮะ อ่าแต่ว่าข้อเข่าเสื่อมนะ
ก็มีทั้งสูงอายุขึ้นหรือจากการเล่นกีฬาก็ได้
อืมอืมแล้วนิ้วล็อกล่ะครับอาจารย์
นิ้วล็อกนี่
อย่างกรณีของคุณครูคือ
อาจจะแบบทำงานค่ะทำงานแบบละเอียดเนี่ยมากเกินไปเหมือนจับเมาส์ หรือทำงานบ้านอะไรเงี้ยนะอย่างแม่บ้านเนี่ยจะ
อืม
สนใจเรื่องมังคุดมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นชิก
อ่า
ก็เลยไปเปิดรายการใน YouTube อะค่ะ
ครับ
ว่าเอ๊ะเราข้อเข่าเป็นแน่เลย
อืม
ไปเปิดดูหลายรอบเลยค่ะ
อืม อืม
ตอนแรกก็นั่นแหละเปิดหลายรอบ ว่าเป็นงานวิจัยซึ่งอาจารย์ดร.พิเชษฐ์เนี่ยวิจัยอยู่นะคะแล้วก็เชื่อมั่นในมังคุดอยู่
อืม
แล้วตั้งแต่
ครับก็เรียกเขาเข้าตำราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็เลย ทำเข่าเนี่ยมันก็ไม่บวมไม่ปวด
ครับ
ไม่บวมไม่ปวดแต่เข่ายังตึงอยู่เพราะเราเดินเยอะก็จะตึงเหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะพอใจ
อืม
และมั่นใจมากขึ้นแล้วค่ะ
เอาละ เจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลย
เดินไม่ได้อะค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่า
ให้ผ่าเปลี่ยนข้อเข่า
เปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200,000นะคะ ก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลย
ครับ
มันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกัน ถ้าเดินเยอะๆ ก็ดู อาจารย์ดีกับคุณนั่นแหละ
ครับ
<laughs> แล้วลูกสาวก็เลยบอกเอ๊ะแม่ ลองไปซื้อมาทานดูไหม เพื่อ
ในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละ
ใช่
ตัดสินใจไม่ผ่าลองศึกษาสมุนไพรมาเยอะละ
มาทานนี่ดูสิ
อืม
ลูกสาวก็ขับรถมาซื้อไปให้ทาน ปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม มันจะแน่น
ใช่ มันทำไมหย่อนหย่อน
คือพับได้
ใช่
ไม่แน่นหัวเข่า
หย่อนหย่อนใช่
อ๋อฮะ
แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติเหยียบเท้าไม่เต็ม
อืม
เดินขยิงขยิงแบบเดี้ยงเรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งอ่ะ
ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ เดี้ยงไปข้างหนึ่งเออแต่นี้รู้สึกดี
นะ ใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อน
อืม
แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น
นี่ทำมาสมใจอยากเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดได้
ได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมฮะหัวเข่า
ไม่ไปแล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
อื นึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่าน
<laughs> มันดีแล้วค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรืออักเสบนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายมีการหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไปนะครับสารที่หลั่งมากเกินไปก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 เมื่อมันมากเกินไปมันก็เริ่มทำร้ายตัวเราเองก็ทำให้เกิดอาการอักเสบและทำลายกระดูกตามข้อนะครับสูตรของเรา ในวันที่ 15 หลังจากกิน 4 แคปซูลต่อวันสามารถจะลดการหลั่งสารทั้ง 3 ที่มากเกินไปให้กลับสู่ภาวะสมดุลนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าหากว่าเราให้คนที่กินแคปซูลแป้ง 4 แคปซูลต่อวัน เป็นเวลา 15 วันเมื่อตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วเราจะพบว่าสาร 3 ตัวมีการหลั่งอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อให้กินแคปซูลของเราแล้ว 4 แคปซูลต่อวัน หลังจากวันที่ 15 มันจะมีการหลั่ง TNF alpha ลดลงนะครับเหลือ 10% T interleukin 6 เหลือ 70% แล้วก็ interleukin 17 เหลือ 50% เมื่อสารที่มีปัญหามันลดลงมาเช่นนี้อาการ ข้อเข่าเสื่อมหรืออักเสบก็จะดีขึ้นนะครับ การลดลงตรงนี้ มันก็จะทำให้มีการทำลายกระดูกลดลงไปด้วย และนอกจากนี้ครับมันยังจะทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆอย่างเช่น SLE ผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็น โรคสันนิบาตหรือแผลในปากตับแข็งและหอบหืดลดลงไปเพราะมันมาจากต้นเหตุเดียวกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เรากินแคปซูลของเราเราได้กินสารซึ่งอยู่ในแคปซูลนะซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากมังคุดงาดำเหลืองบัวบกและฝรั่ง ซึ่งสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนซึ่งเสื่อมไปนะฮะทีนี้มันมีการสร้างขึ้นมาใหม่ มันก็ทำหน้าที่คล้ามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามข้อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อาการเจ็บตามข้อต่างๆก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ท่านอาจจะเกิดสงสัยนะครับว่าทำอย่างไรลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูได้ครับที่ 026464800 ครับตอนนี้พักกัน สักครู่นึงก่อนครับ
ฉันมีความ
ติดตามชม รายการสุขและสวยโดยบิม รายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันดุลของร่างกาย ที่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เรียกกันว่ากลุ่ม Operation BIM ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14:05 น.ถึง 4:30 น.
ฉันมีความ
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
รายการของเรานั้นได้รวบรวมเอาประสบการณ์ของแขกรับเชิญนะครับซึ่งมีหลากหลายปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับทั้งโรคที่เกิดจากพฤติกรรมหรือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราซึ่งอาจจะรวมไปถึงโรคของมะเร็งนั่นด้วยนะเราไปชมประสบการณ์ของแขกรับเชิญเหล่านั้นกันดูครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
มีอาการปวดเข่ายังไงจากอะไรครับ
มีอาการปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้างนะ
เนื่องจาก
คือผมเป็นคนเดินเร็ว เดินเร็วแล้วก็เวลาขึ้นตึกเนี่ยผมจะข้ามหนึ่งขั้นหนึ่งขั้น หนึ่งขั้นเพราะมันทำได้ด้วยแล้ว มันก็ทำอย่างนี้ประมาณ3 ปีก่อนเกษียณนะแม่บางก็บอกว่าไปหาหมอเพราะมันนานแล้ว2 สัปดาห์ก็ไปนะท่านบอกว่า
อืม
เอ็กซเรย์
อ่า
ก็เอาฟิล์มมาดูฮะ
ครับ
เสื่อมจริงๆฮะ เพราะว่ากระดูกสองข้อข้างล่างไม่มีอะไรรองเลย
<laughs>
ทีนี้หมอที่โรงพยาบาลนะท่านก็จ่ายยาแล้วก็ให้อาวุธป้องกันมาด้วยก็คือสนับเข่าสองข้าง วันนั้นเกิดยังไงกลับโรงพยาบาลแล้วก็เอายามาวาง แล้วก็ปลงอนิจจังนะ3 เดือนเอาเหรอบัตรของชีวิตรู้เลยว่าล้างไตแน่นอน ผมก็เข้าไปค้นทางอินเทอร์เน็ต
ครับ อืม
เยอะมาก search อินเทอร์เน็ต ลึกเข้าไปนะก็รายการสุขและสวยไปเจอดร.เสรีคุณต้นนะโอ้ก็จัดรายการผมก็บอกไอ้พวกนี้หน้าม้าแง่ๆเลย
อืม ครับ อ่า <laughs>
เดี๋ยวจะมีคนว่าผมแต่คนนี้ก็หน้าม้าอีกแล้วนะ
ไอคนที่นั่งตรงเนี้ยแหละ
แต่ที่ผมชอบก็คือ วิธีการที่ดูแลโรคนะท่านดรนะเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่ดูแล
<laughs> โอ้
ร่างกาย
โอ้โห
สั่งเลย
อ่ะ
กระปุกแล้วเท่าไหร่นั้นเรียกชื่อยังไม่ค่อยถูกชื่อก็เรียกยากยากนะ
เริ่มกินเลย
ก็ศึกษาคู่มือเขาบอก1 ถึง 3 วันแรกให้วันละครั้งละ1คูณ
อืม
แม่บอกพี่ปวดจะตายอยู่แล้วพี่สองไปเลยแต่ผมยังทานยาหมอตามปกตินะย่างวันที่ 6ผมตื่นนอนมาผมก็เอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆผมก็ก้าวลงบันได
อ่า อืม
1 ได้แฮะนะมีกำลังใจแล้วมาแล้ว2
ได้เว้ย เออ
3 4ลงเสร็จดีใจมานั่งพื้นข้างล่างแล้วเอามือลูบลูบเฮ้ยไม่ได้ผลกรณีเดียวครับ
คือ
ไม่มีวินัยในการทาน
อ่า
ทานบ้างไม่ทานบ้างแต่ ถ้ามีวินัยนะฮะ
ช่วยได้
ผมเชื่อว่าดีใช้ได้ทุกคนครับ
มีสาเหตุอะไร
มันหนักค่ะ
น้ำหนัก เลยรู้ตัว
น้ำหนัก ค่ะ
รุนแรงไหน
ปวดแล้วก็มัน อาการมันก็แก๊กก็แก๊กเวลา เดินเนี่ยค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดนี่สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
ค่ะ
ปวดสองข้างจะปวดมีเป็นเวลาไหมครับหรือว่า
จะ
ตลอดเวลา
ก็คือนั่งก็ปวดนะคะ
นั่งก็ปวด
นั่งก็ปวด
แล้วทำยังไงฮะ
ก็เวลาขนาดนั่งเนี่ยถ้า จะหยิบของเนี่ยใช้เดินนะ <laughs> เถิบไป
ใช้ถัดไป <laughs> แหมภาษาโบราณมากเลยนะถัดไปเนี่ย
เพราะถ้าเดินเนี่ยจะ คือว่าถ้าเดินเราลุกอ่ะมันก็แก๊กมันก็เจ็บมาใช่ใช่ใช่
แป๊บ เจ็บ บวมไหมฮะ
มันมีนิดหน่อยนะคะถ้าเราใช้เดินเดินมากๆรุดเดินไปข้างนอก อย่างเงี้ยนานๆหน่อยก็จะบวม
อืมอืม คือ มีเสียงแป๊บแป๊บ
รู้สึกเลยค่ะ
ขัดขัด
รู้สึก
บวม
ก็นี่จะสมมติว่าไปเดินห้าง
ยืนนานเดินนานๆยังไงอะครับ
อ่า คือพอดี แฟนของลูกชายอะค่ะ
แฟนลูกชาย
เขา คือบอกว่าปวดอะปวดจนเราเดินไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะมีความรู้สึกว่าโอ้ก็บอกตัวนี้ไหมมันก็โอเคนะคะมันก็รู้สึกมันก๊อบแก๊บเราไม่สังเกตใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
อืมอืม
ไม่ได้ยินแต่ว่านิดๆอ่ะแต่เราเดินขึ้นลงได้บ่อย
นะฮะ ครับ
จากเราจะเดินเข้าครัวเนี่ยก็เดินได้ละ
อืม
เมื่อก่อนนี่ถ้าเดินเข้าครัวไปตักข้าวยังขี้เกียจเลยเราก็ไม่สังเกตนะคะว่าพอเราทานมาเยอะแล้วแต่ตัวนี้เราทานมาได้ 7-8 วันมันจะเป็นไปได้แหละเนาะ
อืม
ก็โอเคพอเสร็จเราขึ้นบันไดนะเคยมันมีแมวนะซนอ่ะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้ต้องคอยดุเดี๋ยวนี้วิ่งขึ้นไปตีได้แล้ว
เอาวิ่งไล่ตามแมวได้แล้วนะฮะ
ได้
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นแมวขโมยไม่ต้องคิดนะฮะบ้านนี้ไม่ต้องมานะฮะ
จริงๆ เมื่อก่อนไม่ได้เลยค่ะ
วิ่งไล่จับได้แล้วนะคราวนี้
วันนั้นจำได้ตั้ง 3-4 รอบนะ
โอ้ย
ด้วยความโมโหด้วยแต่เจ็บด้วยไง
นะคะ
คือคุณหมอวินิจฉัยแล้วฟันธงแล้วว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
สองข้างพร้อมๆกันเลย
ค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่า
ถ้าอย่างนั้น
เวลากระดุกกระดิกอย่างนี้มันจะดังก๊อบแก๊บ
เจ็บ
เจ็บค่ะ เจ็บลึกค่ะ เจ็บเพราะ
ไม่เดินก็เจ็บ
เจ็บค่ะ
ยิ่งขยับยิ่งเจ็บ
เจ็บ
คือคุณหมอบอกถ้าไม่ไหวค่อยมาผ่า เปลี่ยนข้อเข่าซะ
ใช่ค่ะ
ได้อาศัยน้ำมังคุด
ใช่ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
เปลี่ยนค่ะ การอักเสบลดลง
เหรอฮะ
ค่ะค่ะ อันนี้เป็นความจริงทุกอย่างที่ดิฉันพูดนะคะ เพราะว่า ดิฉันก่อนจะทานอะไรเราจะสนใจลูกแนะนำมาเราจะเรียนรู้ว่ากินแล้วได้ผลไหมใช่ไหมคะ
อืม อือหือ
ลูกเขาเอาไอ้ สีชมพูมาให้แคปซูลให้ค่ะ
แคปซูล ที่ดีขึ้นก็คือตัวข้อเข่าเนี่ยรู้สึกได้อย่างแรกทุกวันนี้เดินเหินได้
ข้อเข่า เดินสะดวกค่ะแล้วก็
ถ้า 100% ผมให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะคุณวิภา
ร้ อย ก็100%นะคะ
จริงเหรอ
จริงๆจริงค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ปวดกระดูกแล้วนี่ค่ะ
ฮะไม่ปวดแล้วเหรอฮะ
เอาไม่ปวดค่ะ
โอ้โห
เอามีอยู่วันหนึ่งไปเดินดิโอลด์สยามนะคะ เดิน6 ชั่วโมงค่ะความเป็นจริงนะแล้วก็เดินรองเท้ามีส้นด้วยค่ะ
ลูกสาวบ่นเมื่อย
แม่ลูกบอกแม่เดินตั้ง6 ชั่วโมงนะเดินหาไปซื้อเสื้อผ้าไม่ได้ซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ
ครับครับ
ก็6 ชั่วโมงเดินโดยที่ไม่ได้บ่นอะไรเลยค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดยังไง
10 กว่าปี10 กว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวดแล้วก็สะ โพกนี่เวลาจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
นอนก็ปวด
นอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้างเดียวข้างฝ่าข้างเดียวค่ะ
ที่เจ็บจากสะโพกไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยข้างเดียวเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ข้างเดียว ไม่เคยค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
เคยหาหมอยาหมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน ก็ไม่ค่อยกล้ากินกลัวมีผลข้างเคียงกินนานกลัวกระดูกผุตับไตไส้พุงจะพังหมดไม่กล้ากินแล้วฉันออกกำลังกายทุกวันทุกวันนี้ก็
อืม พวก
ออกเดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า T25 ก็ยังต้องทำทั้งที่เจ็บ
ใช่
แล้วก็มีปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือสะเก็ดเงิน
ก็คือ ความจริงกินแค่ปวดเข่ากินแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าเอ๊ะ ทำไมสะเก็ดเงินเราบางลงไปเยอะนี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้เดือนตอนนี้ลูกสาวอายุ43 ปีเพิ่งจะ หายเพิ่งจะหายดีใจมากๆใช่
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะ4แล้วนะฮะ ที่เป็น
ค่ะวันละ4แคปซูลเช้าก่อนอาหาร2ก่อนนอน2ดีขึ้นตั้งแต่กระปุกที่2
กระปุกที่2ก็ดีขึ้นเลยเหรอฮะผิวพรรณเปล่งปลั่งมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรืออักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายมีการหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไปนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 เมื่อมันมากเกินไป มันก็เริ่มทำร้ายเอง ก็ทำให้เกิดอาการอักเสบและทำลายกระดูกตามข้อนะครับ สูตรของเราในวันที่ 15 หลังจากกิน 4 แคปซูลต่อวัน สามารถจะลดการหลั่งสารทั้ง 3 ที่มากเกินไป ให้กลับสู่ภาวะสมดุลนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าหากว่าเราให้คนที่กินแคปซูลแป้ง 4 แคปซูลต่อวัน เป็นเวลา15 วันเมื่อตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วเราจะพบว่าสาร 3 ตัวมีการหลั่งตามปกติอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อให้กินแคปซูลของเราแล้ว4 แคปซูลต่อวัน หลังจากวันที่ 15 มันจะมีการหลั่ง TNF alpha ลดลงนะครับเซน T interleukin 6 เหลือ 70% แล้วก็ interleukin 17 เหลือ 50% เมื่อสารที่มีปัญหามันลดมาเช่นนี้อาการ ข้อเข่าเสื่อมหรืออักเสบก็จะดีขึ้นนะครับ การลดลงตรงนี้ มันก็จะทำให้มีการทำลายกระดูกลดลงไปด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ครับ มันยังจะทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆอย่างเช่น SLE ผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษ โรคสันนิบาตหรือแผลในปากตับแข็งและหอบหืดลดลงไปเพราะ มันมาจากต้นเหตุเดียวกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่จากการที่เรากินแคปซูลของเราเราได้กินสารซึ่งอยู่ในแคปซูลนะซึ่งประกอบไปด้วย สารสกัดจากมังคุดดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง ซึ่งสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนซึ่งเสื่อมไปนะฮะทีนี้มันมีการสร้างขึ้นมาใหม่มันก็ทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตามข้อต่างๆนะครับอาการเจ็บตามข้อต่างๆก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ